สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ ข่าวเกมมาวันนี้นะครับ ก็รางวัลแรกเลยนะครับโบนัส login เซอร์ไพรส์อันนี้เป็นการโหวตนะครับ ระหว่างตั๋วกาชา5ใบนะครับ กับในส่วนของ กบ hyper ซึ่งผมก็เลือกกบ hyper นะ ผมมองว่าตั๋วกาชา5ใบเนี่ยโอเคแหละ มันอาจจะเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวดีๆได้ แต่ว่ามัน5ใบเนอะคือบางคนได้กบม่วงมาอาจจะขาดอยู่พอดีนะครับ แล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ย Ranger ตัวแสงมืดโอ้มันเยอะ คือมันเยอะมากจริง เมื่อวานผมทำคลิปบอกอะเรียกได้ว่าเฮ้ยมันมีตัวป่วน เอาแบบตัวป่วนกันนะมันเยอะนะครับ จะป่วนแบบ รอนนะครับรอนตู้กาชามาวันนี้นะ สล็อตที่เรามีกันอยู่แล้วนะครับหรือบางคนยังไม่มีนะครับแล้วก็ตัวบาวแสงโสมคือเอาแค่นี้มันก็แบบเยอะมากนะครับ แล้วยิ่งตัวใหม่ตัวมูลกับป่ามาอีก นะฉะนั้นเนี่ยกบม่วงเนี่ยผมเลยมองว่าเฮ้ยหลายคนน่าจะอยากได้มากกว่าแม้ว่าตัวเดียวก็ยังดีนะเพราะว่าบางทีมันขาดอยู่พอดีนะ นะครับก็ได้รับรางวัลกันไปนะครับ อีเวนต์ลูกเต๋าเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งเพราะว่า เห็นมีคนได้รางวัลแบบว่าเฮ้ย ไม่ยากนี่ว่า เพราะว่าบอกไปแล้ววิธีการเล่นนะคือถ้าเกิดสมมติว่าเราได้สลับกระดานเป็นกระดานเทพเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้อยู่เหมือนกันนะ นะเดี๋ยวผมแยกทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับโอเค ตามคาดเลยอันนี้คือตามคาดเลยนะเพราะว่าผม เดาทางถูกล่วงหน้าเรียบร้อยไปตั้งนานแล้วนะครับนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาเปิดกาชากันนะใครมีทุนอยู่คือตู้กาชามันมาแบบโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็วางแผนเอาแล้วกันนะว่าอยากจะเปิดอะไรจะแบ่งเปิดจะหย่อนเปิดจะการันตีวางแผนแบบเปิดการันตีระยะยาวก็เอาตามนั้นครับแต่ว่าถ้ามีทุนอยู่แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ The Sun Shop ขอเป็นที่2ด้วยราคาแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วมากๆครับเติมปุ๊บได้ปั๊บต้องร้าน The Sun Shop เลยนะครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกมีแค่ iOS เท่านั้นนะครับทางร้านมีบริการเปิดกาชานะสำหรับคนที่มีแต่ Android ล้วนๆครับเติมจากทางร้านครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้าน The Sun Shop ฝากทางร้านเปิดกาชาได้เลยนะครับส่วนสายการันตีนะแนะนำเลยนะครับเพราะว่ามีโปรโมชั่นพิเศษเติมครบ 5,000 บาทในเดือนนี้นะนะครับก็จะได้รับสิทธิ์ราคา VP เมื่อเติมครั้งถัดไปนะครบ 5,000 ครั้งถัดไปเนี่ยราคา VP ฉะนั้นเนี่ยใครจะจัดนะครับเกียร์นะครับใครจะจัด Ranger นะก็รีบไปเติมได้เลยครับแปะลิงก์ร้านอยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ The Sun Shop ขอเป็นที่2ด้วยราคาแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณครับใครพร้อมไปจัดได้เลยครับขอได้ Ranger เกียร์แพ็กแก้มแจ่มจากร้าน The Sun Shop นะครับ สรุปตู้มาแบบนี้เลยนะครับคือตรงนี้ผมเดาทางถูกล่วงหน้าข้อมูลเนี่ยผมไม่ได้ล่วงหน้านะเพราะว่าข้อมูลมันยังไม่ได้ถูกส่งมายัง ผู้พัฒนาแต่ผมเดาทางเลยเพราะว่าพอเกมปลดเรื่องของพรสวรรค์เข้ามาในปีนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็ไปถามเรื่อง collabo ก่อนเลยว่า collabo ย้อนหลังของปีนี้นะมันจะได้หรือเปล่านะครับเขาก็บอกว่าไม่ได้แต่ว่าเขาไม่ได้ตอบเหตุผลผมก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเพราะว่าข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของสัญญาเนี่ยมันจะมีผลนะครับว่ามันไม่ได้ดีลล่วงหน้าเนี่ยตังไม่ได้แบบบวกเพิ่มไม่ได้แบบบวกเพิ่มราคามันก็เลยไม่สามารถทำย้อนหลังได้ฉะนั้นก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับว่า สูตรลับตำรับ dungeon นะครับ Dr. Stone โยซากุระผมว่า3 collabo เนี้ยถ้าเขาได้พรสวรรค์ไปเฮ้ย Ranger บางตัวมีโอกาสที่จะขึ้นมาติด meta ได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าพอเป็นพรสวรรค์ปุ๊บเฮ้ยมันโหดขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะและยิ่งพรหนึ่งทำโกงด้วยก็น่าจะโกงได้อีกฉะนั้นเนี่ยแอบเสียดายมากๆอ่ะแต่คราวนี้มันก็เหลือ Ranger ตัวปกติซึ่งผม ดูล่วงหน้าแล้วว่าตัวปกติที่เป็นน้ำไม้ไฟไม่น่าจะทำก็ไม่ได้มีประโยชน์เลยแน่ๆมันก็เลยจะเหลือแค่แสงมืดนะครับก็จะมีแค่รอนนะครับกับตัวของโคนิเมตเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยผมรู้ล่วงหน้าเลยว่า2ตัวนี้ได้ปลดพรสวรรค์ในปีนี้แน่นอนแล้วผมเดาไว้ล่วงหน้านานมากว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกาแน่ๆนะครับแล้วก็ ถ้ามาไวกว่านั้นก็คือจะแทรกกลางเดือนในรอบเดือนตุลาคมปรากฏว่าไม่มีคิวแทรกมันก็เลยมาในเดือนนี้คราวนี้เฮ้ยจะมายังไงวะเพราะว่าปกติพฤศจิกามันไม่ใช่รอบแสงมืดเก่าในเกมไม่เคยมาในเดือนนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแล้วทีมเนี้ยเขาเพิ่งมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมเมื่อต้นปีนะครับเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับนั่นแหละเขาก็ไม่เคย เอาตู้พิเศษอะไรมาใส่พอเป็นทีมนี้ปุ๊บมาโหเอาตู้แบบนี้มาเฉยเลยนะครับแล้วก็มาแบบนี้เลยตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะต้องมาในนามของตู้พรสวรรค์ไหมปรากฏว่ามาเป็นพิกอัพแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอยากจะทำอะไรอยากจะขายอะไรจัดให้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ตู้ก็จะเป็นรอนกับบาวล็อก ซึ่งบาวล็อกบอกไปแล้วว่าแบบ ตัดสินใจยากนะถ้าแบบเพิ่งมีนะครับแล้วแบบจะมานั่งยัด9ดาว max ใส่เกียร์โหดๆเนี่ยก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีตัวใหม่มาแทนไหมแอบกลัวแล้วนะครับเพราะว่าตัวเริ่มเก่ามากๆส่วนไอ้ nerf อะมัน nerf ไปจนหมดไม่เหลืออะไรให้ nerf แล้วนะครับส่วนตัวโคนิเมตมาคู่กับตัวบราวยมเอาตรงๆจากใจจริง ID6 ผมมีบาวยม9ดาว max ใส่เกียร์พลังชีวิต3จุดหลบร้อยต้านร้อยยืนไม่ได้ครับพี่ Ranger กากระดับคือตัวบาวยมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัว Ranger มันบางตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าตำแหน่งมันไม่ใช่ตัวทนใกล้พอเป็นตัว tank support ปุ๊บเนี่ยมันยืนไม่ได้จริงมันยืนไม่ได้จริงนะจะมีแค่ summon ที่ถึกนะครับฉะนั้นการใช้งานของตัวบาวยมเนี่ยจริงๆมันก็พอจะใช้ได้แหละแต่ถ้าเกิดถามว่าจะมาปั้นใช้ตอนนี้ผมบอกเลยว่าไม่แนะนำตัวบางมากใช้ค่อนข้างจะยากขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันคือใช้ได้นะไม่ได้แย่แต่ถ้าเกิดแบบลงทุนปั้น ไม่แนะนำเลยพอเกมเอาตัวนี้มาปุ๊บก็ จะเหลือแค่รอนกับโคนิเมตแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดกันนะครับ ซึ่งคำแนะนำผมบอกไปแล้วนะครับว่าด้วยโหตู้ล่อเมาเพียบเต็มไปหมดเลยนะครับอาจจะหย่อนเปิดก็ได้คำนวณดูดีเพราะว่าเป้าหมายผมหลักๆก็จะเป็นโคโรโบธันวาคมอยู่แล้วนะครับนะส่วน ID ที่มีรอนผมจะเน้นเปิดนะเอาวันนี้เปิดกัน ID ที่มีรอนเพราะว่าถ้า ID ที่ไม่มีเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้เปิดแล้วนะครับเพราะว่าไปวางแผนเปิดกับปากก็น่าเปิดหรือวางแผนเปิดโคโรโบก็ได้นะครับอ่ะพรสวรรค์ของตัวรอนนะครับระหว่างการต่อสู้จะเพิ่มความเสียหายในพื้นที่ของ skill 300 เปอร์ก็คือเพิ่มขึ้นมา3เท่าผมว่ามันมีผลนะผมว่ามีผลแน่ๆนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยตัวรอนเขาก็ นะครับ ยกลอยใช่ไหมยกลอย12วิแต่ว่า damage น่ะจะเป็น damage พิษนะครับ 1,000% 10 วินะครับก็คือถ้าเกิดติดเต็มๆนะครับโอกาสติดเต็มๆเยอะเนี่ยก็จะเป็น 10,000% นั่นเองนะครับคือมันหนักมากแน่ๆนะถ้าตัวศัตรูไม่ได้รับ buff ก่อนเนี่ยผมว่ามันก็ตายได้นะครับแล้วยิ่งได้พรสวรรค์ไปอีกนะผมว่าเฮ้ยน่าจะโหดอยู่เหมือนกันเพราะว่า skill ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะแม่นฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเอาแค่แบบเกียร์โง่ๆง่อยๆเนี่ยเวทโจมตี2จุดแค่นี้เราไม่มีอื่นๆเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะได้อยู่ ลุ้นกัน ลุ้นกันครับเพราะว่าเดี๋ยวจบด่านวิ่งมาพรุ่งนี้ก็ได้ตั๋วอีกนะครับแล้วก็ดาวตกจะเป็น 10 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะหลายคนจะไม่เข้าใจเรื่องของ ระบบดาวตกแล้วโหมาพร้อมกันเลยตู้ วัดเลยทีนี้ วัดเดอะเลย โอ้โห ผมด้วยความที่ว่าใครมีรอนนะครับเบื้องต้นเอาแค่ hyper max ก่อนก็ได้หรือ9ดาวก็ได้หรือ9ดาว max ก็ได้แล้วมีพรสวรรค์ยืมรีวิวส่งให้รีวิวหน่อยกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ส่งให้รีวิวได้นะรอนนะครับ ยกเว้นว่าถ้าเกิดผมเปิดได้นะถ้าผมเปิดได้ก็อาจจะไม่ได้ยืมนะครับถ้าเกิดเปิดไม่ได้ก็ยืมด้วยส่งมาให้รีวิวได้เลยนะตัวรอนครับโคนิเมตก็เช่นเดียวกันนะเบื้องต้นที่ hyper max ครับเผื่อบางคนแบบมีพรตู้ยังไม่มานะมาแล้วเอ้ยไม่ยืมแล้ว โอ้ยจบไป กันต่อครับพี่ไปกันต่อโอ้ยโอ้โห เกมให้ง่ายเหลือเกินผมเข้าเกมมาเป็นมูลกับปะนะครับผมเข้าเกมมาเป็นมูลกับปะนะ น่าจะร่างธรรมดาน่าจะร่างธรรมดา ลองเข้าดูร่างธรรมดาร่าง hyper ร่าง9ดาวครับเอ้ยโอ้โหรอนครับ ออกง่ายซะเหลือเกิน อันนี้ก็มูลก็ออกมูลโอ้โหโอเคอ่ะผมไม่ยืมนะผมไม่ยืมแล้ว หรืออาจจะยืมก็ได้นะครับเผื่อบางคนอาจจะมีอัพแสงสมมติเพื่อนๆมีอัพแสงเบื้องต้น hyper max ก็ได้นะหรือ9ดาว9ดาว max แล้วมีพรสวรรค์รอนหรือพรสวรรค์ตันนะยืมรีวิวยืมรีวิว ยืมอยู่เผื่อมาเป็นเวอร์ชั่นโหดโอ้ยแต่ส่วนอันนี้ ตึงแน่นอน เดี๋ยวลองดูครับเกียร์ง่อยง่อยโง่โง่ เวทโจมตีเวทโจมตีเปอร์เซ็นต์เพราะว่า Ranger เป็นสาย ไหวพริบใช่ไหมเดี๋ยวผมดูทีนึง เดี๋ยวรีวิวพรุ่งนี้มั้งน่าจะพรุ่งนี้นะครับ หรือไม่ก็วันเสาร์นะครับอันนี้พรสวรรค์ได้ขึ้นมาเนี่ยระหว่างการต่อสู้จะเพิ่มความเสียหายในพื้นที่300 เปอร์ก็ยังดีนะอ่ะ Ranger เป็นไหวพริบนะครับเนี่ยสมมติใครเปิดเกียร์ได้เกียร์ชนะเวทโจมตีเวทโจมตีหรือพลังโจมตีรวมก็ได้นะครับพลังโจมตีรวมก็คือมันนับทั้งเวทโจมตีแล้วก็ค่าตีกายครับซึ่งสายไหวพริบเขาก็มีค่าตีกายเดิมอยู่นะฉะนั้นใส่พลังโจมตีรวมก็ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าID นี้คือดวงนะเนี่ยผมดูแล้วนะนี่เห็นไหมนี่ไอตัวนี้เปิดได้ซ้ำนำมาเล่นก็ไม่ได้แย่นะครับรูโดผมก็ใช้อยู่นะ ID นี้นะครับเพราะว่าได้พร1โอ้กลายเป็น ID ที่สายฟรีนะ ID 3มันสายฟรีอยู่แล้วนะครับก็เป็นพร1 3ตัวเฮ้ย ID น่าจะโหดขึ้นไหมเดี๋ยวรอติดตาม มาเปิดกันต่อ ID 5นะครับ ID 5นี่ ผมน่าจะเปิดหมดเลยนะครับ ทั้งรอนนะครับแล้วก็โคนิเมต อันนี้รอนนะ นี่ผมลองมาใส่กับตัวป่วนดูนะครับอัพธาตุนะครับอ่ะเรื่องของค่าอัพธาตุนิดนึงคือจริงๆผมไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรนะกราบขออภัยด้วยถ้าเกิดแบบทำให้รู้สึกไม่ดีนะครับคือเรื่องของเกียร์เนี่ยผมทำคอนเทนต์นะครับใน live stream สอนใส่เกียร์อยู่แล้วฉะนั้นนะผมเองจะเป็นคนที่มีเกียร์ค่อนข้างน้อยมากแล้วก็จะเหมือนเพื่อนๆที่เขาเอาทีมมาให้ส่องฉะนั้นเนี่ยเราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับว่าเอ้ยเรามี Ranger ตัวดีๆเพียบนะเพราะว่าเราจะเน้นเปิด Ranger แล้วมันก็ไม่ได้ออกยากเย็นเท่าเกียร์นะครับฉะนั้นเนี่ยเกียร์เขาก็จะมีกันน้อยมากเราก็จะเข้าใจผู้เล่นว่าเฮ้ยมันต้องใส่ทางประยุกต์นะครับฉะนั้นเนี่ยแน่นอน Ranger ตัวเก่งๆหลักๆเนี่ยที่แบบเราเอามาแบกทีมเนี่ยเราต้องใส่เกียร์ให้มันเก่งที่สุดในทีมแต่บางทีเนี่ยเกียร์มันมีไม่พอนะครับแล้วก็พวกค่าอัปเกรดธาตุนะครับ เมื่อวานโอ้โหมา2คนพร้อมกันเลยอีกคนนึงก็คุณกินทำไมคุณกินผมไปใส่อัพธาตุ250 เปอร์คือตอนนั้นนะรีวิวคุณกินตั้งแต่แรกๆเลยนะครับแล้วมันแรงแล้วมันแรงมากแล้วมันข้ามลึก ผมสุ่มได้ค่าอัปเกรดธาตุ250 เปอร์ซึ่งมันเป็นค่าตันอัพธาตุ250 เปอร์มันหายากฉะนั้นเนี่ยพอผมได้ค่าแบบนั้นไปแล้วผมจะไม่สลับ option แล้วเกียร์มันก็มีอยู่แค่นั้นผมก็เลยใส่ไปแบบนั้นเพื่อที่จะวันหนึ่งเนี่ยตัว damage อาจจะโยกไปใส่ตัวอื่นโยกไปโยกมาฉะนั้นผมก็เลยไม่เปลี่ยนแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ถามเรื่องของ engine ว่าถ้า engine ใส่แม่นยำธาตุจะดีกว่าอีกซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าก็ดี Ranger ที่แบบต้องการ skill ป่วนให้ใส่แม่นยำธาตุครับแต่ว่าไอเกียร์ที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันเป็นอัปเกรดธาตุ250 เปอร์เหมือนกันครับว่าเดี๋ยวอนาคตมีตัว damage ไม้มาผมจะโยกไปใส่ตัวอื่นด้วยความที่ว่าพอได้ออฟค่าตันแล้วว่าผมก็ไม่อยากเปลี่ยนผมก็ใช้ไปแบบนั้นแต่เวลาสอนเนี่ยผมจะสอนให้ความรู้ในการใส่เกียร์ที่มันแบบเหมาะสมฉะนั้นเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้ผมพูดโอ้น่าจะมี 2-3 ปีอะพูดจนปากเปียกปากแฉะแล้วอะนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาใส่ใจเรื่องของการใส่เกียร์ใน Ranger บางตัวของผมหรือบางทีมเหมือนกันโอ้โห8 เดือนผมยังไม่ได้ขยับเกียร์เลยบางทีแบบ Ranger เราไม่ได้รีวิวนะ พอ Ranger เราไม่ได้รีวิวปุ๊บเนี่ย มันก็ ไม่ได้ขยับอะหรือบางตัวบางทีมแบบผมเปิดไม่ได้เลยหรือถ้าเกิดเปิดได้นะอาจจะมีการสลับเกียร์แล้วคือผมจะแบบไม่ได้ใส่ใจดูแล ID ผมสักเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยไปยึด ID บนตำนานดีกว่าไปดูว่าแบบเอ้ยเขาใส่ไงคือพื้นฐานเนี่ยโอ้โหเรารู้กันอยู่แล้วครับว่า Ranger ถ้ามันใส่ได้ควรจะหลบร้อยต้านร้อย Ranger บางตัวที่ยืนไกลมากๆพวกไหวพริบว่องไวเนี่ยไม่ต้องเติมพลังชีวิตก็ได้ใส่หลบร้อยต้านร้อยเนี่ยบางทีมันก็ยืนได้นานมากขึ้นนะครับเพราะว่า อย่าง Ranger บางตัวมันบางมากๆพอมันบางมากๆปุ๊บเนี่ยใส่พลังชีวิตเข้าไป 1.2 จุดบางทีมันรับ damage ก็ยังไม่ไหวนะโดนชนะธาตุยิงดอกเดียวหรือโดนอัปเกรดธาตุยิงทีเดียวตายบางทีเขาเลยไปใส่หลบ ซึ่งถ้าเป็น Ranger ตัวบางมากๆตำแหน่งการยืนมีความเสี่ยงสูงเนี่ยผมจะให้หลบร้อยนะครับเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่ไม่โดนเลยหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยก็มันมีโดนแน่นอนไปใส่ต้านดีกว่ายังไงก็โดนอยู่แล้วไปดูค่าโดนแน่นอนนะครับมันสุ่มประมาณ24 เปอร์มีบางชิ้นอาจจะสูงกว่านิดนึงนะครับมันก็ไม่ได้โดนตลอด 100% ยิง4ทีโดนสัก1ที เพราะว่ามันสุ่มใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ตีไม่ได้โดนแน่นอนเพราะมันไม่ได้โดนแน่นอน 100% นะครับสมมติว่ามันตีโดนแน่นอนอ่ะช่างมันโดนก็โดนไปยังไงเราปล่อย Ranger ตัวอื่นได้อยู่แล้วมันไม่ได้มี Ranger ตัวเดียวในเกมนะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะให้เน้นหลบเอาไว้ก่อนเพราะว่าถ้าจังหวะที่มันตีมาแล้วไม่ติดโดนแน่นอนเนี่ยเราอาจจะติดหลบได้เพราะมัน 100% นะโอกาสติดมันจะสูงมากๆฉะนั้นเนี่ย Ranger ที่มันมีความ เปราะบางผมก็จะเน้นให้ค่าหลบอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะว่องไวไหวพริบเนี่ยนะครับส่วนสายพลังเนี่ยจริงๆไม่ต้องหลบเยอะก็ได้ใส่พลังชีวิตเยอะๆหน่อยแล้วก็ค่าต้านสูงๆมันจะยืนได้นานนะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นประมาณนี้เนอะID นี้ไม่ได้นะจริงๆอยากให้ได้ ID นี้มากเลยเพราะว่าถ้าเกิด ID นี้ได้พรมาที่น่าจะรีวิวแบบโหดๆได้ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมเอาตกกระชากมาเปิดเพราะว่าก็มีอัพธาตุเหมือนกันนะถ้าตัวนี้ใครมีส่งให้รีวิวได้เหมือนกันนะครับโคนิเมตเพราะว่าผมก็อยากรู้ว่าถ้ามันมีเกียร์ดีๆนะครับแล้วก็ตัว summon เนี่ยที่มันออกมา10วิเนี่ยเพิ่มอีก7เป็น17วิเฮ้ยมันจะโหดแค่ไหน เปิดกันต่อ ID แฟนมินดูID เยอะจัด <laughs> ID มันเยอะจัดจริงนะส่วนตรงนี้นิดนึงเห็นมีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าทำไมไม่ได้นะครับอันนี้ลองแจ้งเกมดูเพราะว่าในบัญชีรายทางการของไต้หวันกับญี่ปุ่นเขาก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าพวก ID ที่แบบหลุดไปเป็นประเทศอื่นๆนะแบบรัสเซียตุรกีอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่าหลักๆเนี่ยID ไทย ID ญี่ปุ่น ID ไต้หวันเนี่ยได้หมดนะครับแล้วไม่ต้องโหวตด้วยนะเพราะว่า ID รองๆของผมเนี่ยผมจะเข้าเกมด้วย mail pass แล้วต้องไม่ใช้แอปไลน์มันถึงจะเข้าเป็น mail pass ได้นะครับซึ่งผมไม่ได้โหวตนะจริงๆกิจกรรมเนี้ยมันเป็นแจกหมดแหละ คนไม่ได้ลองแจ้งเกมดูนะครับเห็นมีแจ้งเข้ามาบ้างประปรายนะครับมาเปิดกันเพราะว่า ID นี้ <coughs> มีรอนครับเนี่ย ID นี้ผมปวดหัวมากถ้าสมมติว่าเปิดได้มูลขึ้นมาก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันแต่ตรงเนี้ยมัน17แล้วอะผมก็ต้อง ไปให้สุดนะครับคิดว่า Ruby ID นี้เนี่ยผมอาจจะต้องมาเปิดกบบ้างแล้วล่ะนะครับเพราะว่าโอ้โห คือได้ Ranger ไวอะพอได้ Ranger ไวกว่า ได้ Ranger ไวกว่ากบที่มี มันก็จะหมดอยู่แล้วครับตามปกติแหละเหมือนแบบเราซื้อของเยอะอะแต่ตังค์มีนิดเดียวอะมันก็ซื้อได้ไม่หมดหรอกนะฉะนั้นก็ต้องบริหารวางแผนแล้วก็เลือก นะครับ มา4รอบ โอ้ใจจริงๆนี่แต่ ID 3ผมโอเคแล้วได้ ID 3โอเคผมว่า ID 3ผมว่าน่าจะโหดผมตั้งใจจะปั้น ID 3ให้แบบว่าขึ้นมาเล่นระดับ master แบบจริงจังอยู่เหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่ามีเวลาเล่นน้อยเนี่ยมันก็เลยแบบได้อยู่ประมาณเพชร1นะครับ โอ้โหเลือกตัวเก่าๆมา ผมจะไม่ลงทุนไท ruby เปิดนะครับเพราะว่า มันเป็นแค่พรสวรรค์ซึ่งผมมองว่ารอนเดิมก็ถือว่าใช้ดีอยู่แล้วนะครับปล่อยตัวกระเด็นว่องไวเห็นอยู่แล้วครับ meta ว่องไวกลับมาเป็นอย่างที่คาดอย่างที่คิดจริงๆนะครับว่า meta ว่องไวเนี่ยน่าจะกลับมาในปีนี้ นะครับโคโรโบสุดท้ายไปลุ้นกันว่าจะแบบจะยังเน้นย้ำที่ meta โคตัวว่องไวไหมนะครับหรือจะกลับมาเหมือนเดิม damage ไหวพริบหรือจะเป็นตัวพลังครบเครื่องรอลุ้นกันเดือนธันวานะเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรจริงๆด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย ยังไม่เปิดดีกว่ากบจริงๆผมจะต้องเปิดกบแล้วแต่คราวนี้เนี่ยเราลุ้นก่อนเดี๋ยวลุ้นก่อนวันพรุ่งนี้ 10 โมงเช้านะ โอ้ไม่มีกบมีหนึ่งตัว เพื่อว่าเดี๋ยวจะ เปิดไปเลยดีกว่าปะช่างมัน เดี๋ยวธันวาผมก็ไม่เอา ruby เปิดละเปิดตะกี้เปิดแต่ Ranger ไปแล้วกันมาเปิดกบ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 นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเปิดกาชาผมบอกไปแล้วนะครับว่าอันดับ1เอา Ranger มาก่อนยังไงก็ต้องเปิดหา Ranger ตัวดีๆนะครับส่วนเกียร์เนี่ยเมื่อ ruby เหลือแล้ว Ranger ตัวเก่งเราไม่มีโดนแน่นอนเลยเราก็จะให้หาโดนแน่นอนก่อนนะครับให้แบบพอมีสักชิ้น2ชิ้นน่ะให้มันได้วนใช้สำหรับ Ranger ตัวเก่งๆโหดๆหลังจากนั้นเนี่ย กบมีความสำคัญนะเพราะว่า Ranger หลายตัวเนี่ยต่อให้ไม่มีเกียร์โหดๆนะครับแต่ว่าเราปั้นแบบเป็น9ดาว max เนี่ย Ranger มันโหดได้มากขึ้นนะครับเกมนั้นเองอาจจะคัดหน่อยอาจจะแบบใช้ฝีมือหน่อยนะแต่เกมตั้งรับเนี่ย bot มันโกงได้ผมจะเน้น Ranger เลยครับว่าถ้า Ranger เรามีตัวดีๆนะครับมีตัว combo มีตัว meta เนี่ยมันได้เปรียบเยอะมากในเกมตั้งรับ bot มันโกงให้เราได้ ฉะนั้นเนี่ยต้องบริหารการเปิด กบแดง ฟาดออกกบม่วงก็ยังดีนะ นี่ไงขอกบม่วงได้เลยอ่ะพลังด้วยโอ้ยไม่ต้องเสีย20 ruby ชึบ โอเค อันนี้ถือว่าก็ยังดีนะเพราะว่าเป้าหมายของผมเป็นอันนี้นะครับอ่ะส่วน อันนี้ผมจะ อันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่ามันสุ่มไม่ใช่ว่าจอกแต่ว่ากบแดงอย่างเดียวนะผมออกกบม่วงเยอะอยู่เหมือนกันในบาง ID นะเพราะว่ามันจะสุ่มแต่ละ ID ก็ จะไม่เหมือนกัน ไอ้ของผมน่าจะพอเดือนหน้าไหมไม่เอาดีกว่าเพราะว่าผมจะเน้นตรงนี้จะเน้นเอาไปแลกตั๋วกาชามากกว่าเพราะว่ามันมีโอกาสได้ Ranger แล้วผมเคยได้ Ranger จากการที่ไปแลกในร้านค้านะครับอ่ะโอเคมีรอรีวิวแล้วนะครับอ่ะส่วนเพื่อนๆสมมุติว่ามีอัพแสงนะครับสมมุติว่าทำ9ดาว max มีรอนพรสวรรค์เท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้ยืมรีวิวนะจะเป็นเวอร์ชั่นโหดนะครับรวมถึงตัวโคนิเมตด้วยส่งให้รีวิวได้อยากจะรู้เหมือนกันว่าในพรสวรรค์อย่างน้อยๆขั้นหนึ่งนะต้องมีเกียร์ของมีเกียร์ดีๆสักนิดนึงนะครับนะครับจะได้รู้ว่าไอการใช้งานของมันเนี่ยอยู่ในระดับไหนอาจจะได้เป็นคำแนะนำให้กับเพื่อนๆแบบพี่มีอยู่แล้วจะต้องตามล่าหาพรไหมนะครับคำนวณดีๆแล้วกัน ว่าจะแบบต้องเปิดอะไรเหลือเอาไว้ย่อนเปิดไหมเพราะผมบอกแล้วว่าบางทีหย่อนเปิดแล้วมีเอาไว้ก่อนเนี่ยมันดีกว่านะครับเพราะว่า Ranger ไม่ได้มีแค่ PVP อย่างเดียวมันมีโหมดอื่นๆให้เล่นให้แบบมีความสนุกในการแบบเลือกใช้ Ranger นะฉะนั้นเนี่ยก็บริหารวางแผนให้ดีๆแต่ถ้าเกิดมีทุนอยู่สบายครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ The Sun Shop ขอเป็นที่2เรื่องราคาแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณนะครับว่าเป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วมากๆครับเติมปุ๊บได้ปั๊บต้องร้าน The Sun Shop เลยนะครับปลูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ Line Facebook Google เปิลครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับทางร้านมีบริการเปิดกาชาสำหรับคนที่มีแต่ Android ล้วนๆนะเติมกับทางร้านครับ Ruby แพ็ค Ruby คูณ2ครับซึ่งตรงนี้แพ็ค Ruby คูณ2เนี่ยมัน reset ปีละครั้งตามอายุแพ็คเลยนะครับรอตามนั้นเลยนะ ก็รีบแจ้งนะครับเติมจากทางร้านครับก็ให้ทางร้านเปิดกาชาได้ส่วนใครที่จะการันตีแนะนำเลยครับทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษครับเติมครบ 5,000 บาทในเดือนนี้นะครับก็ได้รับสิทธิ์ราคา VIP ในการเติมครั้งถัดไปนะครับก็แปะลิงก์นั้นอยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ The Sun Shop ขอเป็นที่2เรื่องราคาแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณนะครับใครพร้อมไปจัดได้เลยครับขอได้ Ranger เกียร์แพ็คตั้งแต่จากร้าน The Sun Shop นะครับเอานี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ